ใช้ดาวเทียมตรวจสอบแผ่นดินไหวจากอวกาศ
สนับสนุนโดย เน็ตบ้านไฟเบอร์ True Online
ก่อนอื่นต้องเข้าใจก่อนนะคะว่าดาวเทียมที่ใช้ตรวจสอบแผ่นดินไหวนั้นอาจไม่ได้สร้างมาเพื่อตรวจจับแผ่นดินไหวโดยเฉพาะมันไม่สามารถตรวจจับการสั่นสะเทือนโดยตรงเหมือนเครื่องตรวจวัดภาคพื้นไซโมกราฟแต่ดาวเทียมที่ใช้สำรวจแผ่นดินไหวส่วนใหญ่เป็นดาวเทียมสำรวจทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเพื่อติดตามผลกระทบที่เกิดขึ้นในวงกว้างอย่างเช่นการเคลื่อนตัวของเปลือกโลกการยกตัวหรือทรุดตัวของพื้นดินไปจนถึงสิ่งปลูกสร้างต่างๆด้วยเทคโนโลยีหลากหลายแบบที่อยู่ในดาวเทียมอย่างเช่น หนึ่ง การใช้เทคโนโลยีเรดาร์วัดการเปลี่ยนแปลงของพื้นดินด้วย Interferometric Synthetic Aperture Radar หรือว่า InSAR โดยเป็นเทคนิคที่ใช้เรดาร์บนดาวเทียมยิงสัญญาณลงมาที่พื้นโลกเพื่อนำภาพก่อนและหลังแผ่นดินไหวมาเปรียบเทียบทำให้เห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างเช่นการยกตัวหรือว่าทรุดตัวของพื้นดินในระดับเซนติเมตรหรือว่าอาจจะน้อยกว่านั้นค่ะใช้บ่อยในการวิเคราะห์ความเสียหายหรือประเมินรอยเลื่อนที่เกิดขึ้นอย่างเช่นดาวเทียม Sentinel หนึ่ง เอ และ หนึ่ง บี ของสหภาพยุโรปหรืออย่างที่สองติดตามการเคลื่อนตัวของแผ่นเปลือกโลกจำเป็นต้องใช้เทคโนโลยีในการระบุตำแหน่งที่แม่นยำด้วย จี พี เอส บนดาวเทียมการตรวจสอบการเคลื่อนตัวของจุดต่างๆบนพื้นโลกเมื่อแผ่นเปลือกโลกขยับก่อนหรือว่าหลังแผ่นดินไหวโดยใช้เครือข่ายของดาวเทียมหลายดวงที่โคจรรอบโลกพร้อมส่งสัญญาณไปยังเครื่องรับของสถานีสำรวจแผ่นดินไหวเพื่อให้คำนวณตำแหน่งพิกัดแผ่นดินไหวได้อย่างแม่นยำที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้โดยวิธีการนี้มีความแม่นยำสูงคาดการณ์แนวโน้มการเกิดแผ่นดินไหวใหญ่ได้ในระยะยาวดาวเทียมส่วนใหญ่ใช้ระบบนำทางและระบุตำแหน่งด้วย จี พี เอส ตัวอย่างเช่นดาวเทียม Sentinel หนึ่ง เอ และ หนึ่ง บี ของสหภาพยุโรปโดยมันจะให้ข้อมูลจากเทคนิค InSAR ความละเอียดสูงร่วมกับการระบุตำแหน่ง จี พี เอส เพื่อใช้ติดตามแผ่นดินไหวภูเขาไฟและน้ำท่วมทั่วโลกส่วนอย่างที่สามก็คือภาพถ่ายดาวเทียมซึ่งเป็นการใช้ดาวเทียมสำรวจทรัพยากรบันทึกภาพจากอวกาศและนำข้อมูลไปใช้วิเคราะห์แผ่นดินไหวด้วยกล้องความละเอียดสูงออปติคอลหรือกล้องที่แสดงภาพสีปกติและกล้องอินฟราเรดเพื่อดูผลกระทบอย่างเช่นอาคารถล่มถนนพังหรือภารกิจสำรวจภัยพิบัติอื่นๆอย่างเช่นแผ่นดินถล่มโดยดาวเทียมสำรวจส่วนใหญ่มีระบบถ่ายภาพทั้งสองรูปแบบนี้ค่ะตัวอย่างเช่นดาวเทียม Landsat แปด และ Landsat เก้า ขององค์การ NASA และกรมสำรวจทางธรณีวิทยาของสหรัฐและอย่างที่สี่มีการใช้เซ็นเซอร์บนดาวเทียมที่ถูกพัฒนามาเพื่อตรวจจับคลื่นความร้อนหรือว่าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าในปี สองพันยี่สิบสอง ทีมนักวิจัยชาวจีนและสหรัฐอเมริกาใช้ข้อมูลจากหอสังเกตการณ์ Haystack ของสถาบันเทคโนโลยีแมสซาชูเซตส์หรือว่า เอ็ม ไอ ที เชื่อว่าก่อนเกิดแผ่นดินไหวขนาดใหญ่อาจมีการเปลี่ยนแปลงในชั้นบรรยากาศหรือสนามแม่เหล็กโลกที่สามารถตรวจจับได้จากอวกาศโดยเฉพาะความหนาแน่นของอิเล็กตรอนในชั้นไอโอโนสเฟียร์ซึ่งอยู่สูงจากพื้นโลกประมาณ หกสิบถึงหนึ่งพัน กิโลเมตรแต่อย่างไรก็ตามนะคะการตรวจสอบแผ่นดินไหวด้วยวิธีการนี้ยังอยู่ในขั้นตอนการศึกษาวิจัยอยู่ค่ะตัวอย่างดาวเทียมที่ติดตั้งเทคโนโลยีนี้ก็อย่างเช่นดาวเทียม Landsat เก้า มีความสามารถในการวัดอุณหภูมิพื้นผิวโลก โดยใช้ข้อมูลจากช่วงคลื่นอินฟราเรดความร้อนเพื่อศึกษาความร้อนบนพื้นผิวโลก และดาวเทียมฮิมาวาริ ดาวเทียมสัญชาติญี่ปุ่น ที่ใช้สำหรับตรวจวัดและสังเกตการสภาพอากาศ รวมไปถึงการตรวจจับค่าความร้อนบนพื้นผิวโลกด้วยค่ะ และสำหรับประเทศไทยนั้นนะคะ ยังไม่มีดาวเทียมเฉพาะทางสำหรับตรวจวัดแผ่นดินไหวโดยตรงค่ะ แต่ว่าไทยมีดาวเทียมสำรวจทรัพยากรที่สามารถนำข้อมูลมาใช้สนับสนุนงานติดตามผลกระทบจากแผ่นดินไหวได้ในระดับหนึ่ง โดยเฉพาะด้านภาพถ่ายพื้นที่ประสบภัย และวิเคราะห์การเปลี่ยนแปลงภูมิประเทศ อย่างเช่นดาวเทียม ทีออส หนึ่ง หรือว่าดาวเทียมไทยโชตและดาวเทียม ทีออส สอง ที่ติดตั้งกล้องถ่ายภาพความละเอียดสูงถึง ห้าสิบ เซนติเมตรต่อพิกเซล สามารถนำภาพมาวิเคราะห์รอยเลื่อนที่ผุดขึ้นหลังแผ่นดินไหว ไปจนถึงความเสียหายในวงกว้างมาวางแผนเพื่อรับมือกับภัยพิบัติได้ค่ะและนี่ก็เป็นเพียงตัวอย่างของเทคโนโลยีที่อยู่บนดาวเทียมที่นำมาใช้ประโยชน์ผนวกกับเทคโนโลยีอื่นๆ ในยามที่เกิดเหตุฉุกเฉินหรือว่าภัยพิบัติทางธรรมชาติ อย่างไรก็ตามการใช้ข้อมูลดาวเทียมยังคงต้องอาศัยมนุษย์มาอ่านค่า ตีความออกมาให้เป็นรูปภาพ ซึ่งต้องใช้เวลาในการวิเคราะห์นะคะ ไม่สามารถตรวจจับแผ่นดินไหวได้แบบเรียลไทม์แต่ว่าดาวเทียมมีไว้สำหรับประเมินความเสียหายในวงกว้าง การเปลี่ยนแปลงในเชิงธรณีวิทยา เพื่อนำข้อมูลที่ได้มาวิเคราะห์และแก้ไขปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ